เมื่อเวลา 17 นาฬิกา วันที่ 37 ตุลาคม 68 ที่วัดชัยมงคล พระอารามหลวง อำเภอบางละมุงได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระเทพวชิรปัญญาภรณ์ อนันต์ ธัมมโชโต รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายพัชรพัฒน์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นางสุพิญญา นิรามัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี สมาชิกสภาเมืองพัทยา พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดต่างๆ และประชาชนทุกภาคส่วน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยภายในพิธี นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประธานในพิธีได้ทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และจุดธูปเทียนที่เครื่องบูชากระบะมุกหน้าอาสน์สงฆ์ พระพิธีธรรมได้สวดพระอภิธรรมทำนองหลวง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมคณะได้ร่วมถวายไทยธรรม ทอดผ้าสบงจำนวนสี่ผืนแด่พระสงฆ์เพื่อประกอบพิธีบังสุกุล และหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทางสงฆ์ ประธานกรวดน้ำ รับพรก่อนกราบลาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้
Yathā bālo.
พันปีหลวง ทั้งหมดตรง
ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งเราก็จะมีการบันทึกภาพร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้แก่พสกนิกรทุกท่านนะครับได้รับทราบนะครับ โดยในวันนี้แจ้งวัตถุประสงค์ได้นะครับ ในเวลา 17 นาฬิกา